สวัสดีครับ ผมศักดาคำเขียวนะครับ หัวหน้าเขตแปดนะครับ ตำบลวังสำโรง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่า ก็คือก่อนในคลิปที่แล้วนะครับ ได้นำเสนอเกี่ยวกับหลักการกำจัดวัชพืชนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ หลักการพิจารณาพร้อมการเลือกใช้สารกำจัดวัชพืชในแปลงนะครับ ภาคสนามนะครับ อ่า ก็ลองดูนะครับว่าจะมีหลักพิจารณายังไงบ้างนะครับ ก็มาเช็คพื้นที่นะครับว่าเราจะ มีวัชพืชอะไรบ้างให้เราได้กำจัดนะครับเชิญดูนะครับ อันแรกเลยนะครับ โอ้โหนี่ตัวร้ายเลยครับ เป็นข้าวโพดผีนะครับ อายุแก่แล้วเมล็ดร่วงไปแล้วบางส่วนนะครับ อันนี้เราเจอประเภทเครือเถานะครับ เถาแตงโมนะครับ อยู่ในแปลงนะครับ อันนี้เป็นประเภทผักขมนะครับ เป็นใบกว้างนะครับ เราเจอมะระขี้นกนะครับ อันนี้ก็ หญ้าดอกขาวนะครับ อายุเยอะแล้วทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทเครือเถาอีกตัวนึงนะครับ สำหรับ ภาพรวมก็ วัชพืชก็อายุเยอะแล้ว แล้วก็ขึ้นค่อนข้างหนาแน่นในไร่อ้อยนะครับ ครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็มาเลือกอใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ หลังจากเราตรวจสอบวัชพืชในแปลงแล้วนะครับ อันแรกนะครับ ผมใช้อะมิทีนนะครับ เป็นประเภทดูดซึมนะครับกำจัดวัชพืชประเภทใบแคบใบกว้างนะครับ แต่ตัวนี้จะเก่งสำหรับ ใบแคบนะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้ทูโฟดีนะครับ หรือช้างแดงที่เป็นชื่อการค้าทั่วๆไปนะครับ อันนี้ผมใช้ อยู่ประมาณห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ตัวนี้ผมมี ยูเรียนะครับ เข้ามาเสริมประสิทธิภาพ ช่วยกระตุ้น การดูดซึมนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ จริงๆแล้วในหน้านี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เสี่ยงที่ฝนจะตกนะครับ ก็ถ้าใส่สารจับใบไปได้ก็ดีนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เตรียมมานะครับ ก็ยังไงก็มาดูผลกันอีกทีนึงนะครับ อ่าอันนี้ การผสมนะครับ ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพดีนะครับ เราผสมในถังก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไป ลงถังฉีดยาอีกทีนึงนะครับ อ่าอันนี้เป็นอะมิทีนตามด้วยอะมิทีนนะครับ ก็ตามยูเรียลงไปเลยครับ อันนี้ ผสมเลยครับแบบง่ายๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ตัวยาเข้ากันดีๆ ก่อนที่จะลงมือฉีดนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่แบบเฉพาะกิจนะครับ โอเค หลังจากฉีดสารกำจัดวัชพืชครบเจ็ดวันนะครับ นี่ก็เป็นภาพ แสดงให้เห็นหลังจากที่เราใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ